สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่อยู่กับผม FrameKing ผมมีเกมมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ เป็นเกมคุณภาพ ดีๆ แล้วก็ลื่นเหมาะสำหรับเครื่องสเปคต่ำเล่นแบบเล่นโคตรดีโคตรลื่น แล้วไอคุณภาพนั้นดีมากๆเลยไม่ดีน้ำมันนะครับ ไปเราไปดูกันเลย ว้าว เกมดีมากเลย ชื่อเกมชื่อว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกว่ะ ไปเรากดไปเลยคอนเทนต์ อะไรวะเนี่ย โอ๊ตแต่เสียงเพลงดังมาก เสียงเพลงอยู่ไหนนะ โอ้โห เสียงเพลง ดังมากๆเลยเสียงเพลง โอเค ดูซิมีอะไรบ้าง กูกดไปเรื่อยแล้วตอนนี้ โอ้ มีการเลือกหมวดด้วย นี่ เอาเป็นอันนี้ อะไร Hi you look too skinny you need to อะไรวะ อันนี้มันอ่านว่าเทนปะ you are ช่างแม่งเหรอไม่อ่านละ กูฆ่าแม่งเลยไม่อ่านมึงละ เอ้ยคุณจะข้ามการสอนหรือไม่เออช่างแม่งเหรอว้าว อะไรเนี่ยดัมเบล ว้าพลังก้าวค่าอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าหลอดสีเหลืองนี่คือแรงของเราอ่ะ ยกเข้าไป โห โคตรแห้งอ่ะ โหขี้กากจัดเลย โอ้โห ยา เพื่อ โอ้โหไม่ขึ้น เร็วเข้าเอ้ยหลอดสีฟ้านั่นคือเวลใช่ปะ เฮ้ยถ้าเวลขึ้นอุ้ยแรงเราก็จะเยอะขึ้น โอ้สุดยอดไปเลย พลังขี้กลางหมดละ อะไรอะ เราสามารถอัปเกรดได้เหรอ กดตรงนี้อัปเกรดแขน โอ้ เป็นอะไรที่ดี ยกเข้าไป เราต้องเวล3ให้ได้ ยกไปนะครับทุกคน เราจะต้องเวล3ให้ได้ ต้องเวล3ต้องเวล3เออ โอ้เสียงรถก็มาเต็มบ้านผมเลยโอ้โหรำคาญรถว่ะ เวล3ยังเคเวล3แล้ววะ มาเรามาอัพพลังอันนี้ก็ เฮ้ยรถมาไปนึงเดี๋ยวนะ รถมาไปนึง ขอปิดไมค์แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนครับตอนนี้รถมาแล้วครับ รถมา ยกไปยกต่อไป มันมียาให้เราปะแบบยาโดปเงี้ย โอ้164 กิโล โอ้โหเงินเยอะจังวะ อะไรอ่ะนี่ต้องใช้อะไร โอ้ยกไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ มียาให้เราปะวะ อะไรอ่ะนี่กี่บาท60แต่ยังเรายังไม่พอ ก็ไม่เป็นไรยกต่อ ยกต่อยกต่อ ยกต่อไปยกต่อไป เราไปซื้อที่ยกใหม่ปะ ไปซื้อกันไปซื้อกันไงผมมีอยู่แล้ว นี่ไงอันสีเขียว ยกขึ้นไป ยกโอ้โห อะไรวะเนี่ย โหดจัด ซื้ออะไรก่อนซื้อยามากินดีกว่า นี่ยาเอเนจี กดสิวะบายโอเค ดื่มเข้าไป ทุกคนเห็นตรงแถบขวามือวะ มันจะมีแขนขาโอ้ยมีออกขาด้วย โอ้อะไรวะเนี่ย พลัง อะไรวะเนี่ยอย่าไปเล่นเลยอ้าว อะไรเคยอะ คืออะไรวะ นี่ไม่เข้าใจ อะไรวะเนี่ย ยกไม่ขึ้นเลยช่างมันไม่ต้องเล่นละ โอ้ ไปยกกันต่อ แล้ว อัพแขนดีกว่า ฉันที่เหลืออัพขา โอเคเรายกกันต่อ เนี่ยเท่าไหร่240เอ้ยเดี๋ยวดิ โอ้โห เพิ่มเร็วเนี่ย โอ้โหนี่ โอ้โหแรงหมดแรงหมด แรงหมด ยกไป กล้ามเริ่มขึ้น กล้ามเริ่มขึ้นบอกเลย เอ้ย อือ โอ้โห I am strong เดี๋ยว I am strong I am strong I am strong รู้สึกว่านี่กระจอกไปว่ะ เราต้องเอาเก็บเงินไปซื้ออันใหม่ เราไปโหนบาร์เล่นดีกว่า เท่าไหร่เนี่ย มันโหนแล้วได้อะไร7 ครั้ง8 ครั้ง9 ครั้ง10 ครั้งแล้ว10 ครั้งแล้ว10 ครั้งแล้วเอาไง มี12 ครั้ง12 ครั้งแล้ว โอ้โหเหนื่อย โหนต่อ13ต่อไปก็14สิวะโอเค14โอ้โหเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยง่าย15โอเค15 15แล้ว16 16โอ้โหต้องกดเร็วอะ ต้องกดเร็วด้วย17โอ้โหกดช้านี่ไม่ได้นะทุกคน18โอ้โหต้องกดเร็ว19โหกดช้านี่ไม่ได้นะ โหไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยเอาใหม่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โหไม่ขึ้น โห ได้มาเยอะนี่เนี่ย ยกกันต่อ แล้วควงเปลี่ยนเที่ยวเลยแล้ว โอ้โหเวล20โอเคทุกคน ตอนนี้เราเวล20แล้วตามเป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้ จะเป็นการจบคลิปนี้ โอเคเป็นไงดูสภาพตอนนี้ เดี๋ยวเป็น background ก่อน เป็นไงสภาพตอนนั้นกับตอนนี้ เป็นไงแตกต่างกันเยอะปะ ก็ขอกราบสวัสดี ขอกราบลาทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผม ไว้เจอกันใหม่ EP 2 คลิปหน้า สวัสดีครับ